สวัสดีครับ ช่องธนดลคุณขับรถบัสลําเพลิน Official พี่น้อง เช้านี้ที่หนองสองนะน้องอะไรนะพ่อน้องอะไรนะน้องสองห้องใช่ไหมอะพี่น้องเขาก็ล้างรถแต่เช้าอะล้างรถแต่เช้าพี่น้องอ่าถ้าล้างรถแล้วพี่น้อง
บรรยากาศ
ล้างรถหน่อยพี่นึงแล้วก็จะเช็ดถูๆอยู่ ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเย็นนี้ยังไม่เสร็จ อันบ่มีต้องหิวน้ำมาเอาครับ อืมนี่ล้างรถแต่เช้าหน่อยพี่น้องมื้อนี้อะล้างผู้สาวเนี่ยครับเอานี่โอ้ยหลวงพ่อมาแล้วบ่ได้ใส่บาตรเนาะหลวงพ่อโอ้พ่อข่อยไปไสมาเนี่ยพ่อไปไสมาหลังพ่อข่อยไปไสมาเนาะอาจารย์ผมเนาะ
ยังยังไปหาพุ่นกันนั้นยัง
อืมอืมเอาเคียงมาเฮ็ดหยังอะอ่าโอ้ยพี่น้องอยู่กันจั่งซี้แหล้วกลางคืนนี่ต้องขอบคุณพ่อนะครับ พ่อพาไปซื้อพาไปซื้อกับข้าวตอนเช้าพ่อมันพาไปซื้อกับข้าวตอนเช้าเนี่ยพ่อมันพา
FC มาจากเมืองพลแมน
FC บ่ ป๊าด
ติดตามตลอด
FC พาไปซื้อดิ
เออ
ใจดีแท้
โอเค
เพิ่นเบิ่งผมตลอดเด้เพิ่นว่า
ตามตลอดอืมมันจะเอาใจช่วยคนขับอืมเอาใจใจใจช่วยตลอด
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งผมตลอดเด้ เฮ็ดหยังก็สร้างเพิ่นว่าเบิ่งเบิดเพิ่นว่า
แมน แมน
ไปซื้อ
ซื้อซื้อมา
ขอเป็น
สิบบาท
ซื้อมา
ขอเป็นตาหน่อย อืม
โอ้ยขอบตาดำแล้ว
ขอบตาดำแล้ว
พ่อพาไปซื้ออั่นกับข้าวแต่เช้าพี่น้องเบิ่งแหน่
อืมมันนอนจนน้ำปีแล้วมันมาล่ำปีแล้ว
นอนกินกินน้ำกันนี่ละเอามันใส่เนื้อหัน
อืม พ่อ
แต่เป็นหมู่กันอยู่นี่แหละ
พ่อมันใจดีเด้อ
พออยู่บ้านไหนอยู่เมืองพ้นบ่
อยู่ในเมืองพ้นเลยครับ
บ่
พ่ออยู่บ้านใดนี่พ่อ
อยู่ในอำเภอพ้นเลย ที่แยกไฟแดงแหลกเลย
โอ้แยกแรกนะ
ที่แยกต้นตาลเลย
อ่าพ่อมันใจดีนะท่าน
ไปไปไปมานั่งเล่นน้ำกันเมื่อคืนนี้ละ
FC ตัวจริงตัวยงเลย
เอาแบบเอาใจใส่กันตัวเฮาเอฟซีกันก็ไปว่ากันตัวให้กำลังใจกันตัวมีแรงปัดดันผลักดันไปทำกันตัว อืมผู้เฮ็ดจังมีกำลังใจทายให้เบิ่งเด้อืม
แต่รับครับแต่นอนไทยดีที
เอาต้นดูแล
แม่น
พ่อพ่อมันพาไปซื้ออั่นกับข้าวแต่เช้าเลย
ล่างหำล่าง
อืม
ต้องขอบคุณพ่อมันแล้ว อันนี้ยังในมือสังหารบ่ครับ
มือสังหาร
ฮะ
โอ้หลายมือ
ฮะ
หลายมือ อธิบายบ่ถูกเพราะว่ารับหลายนาที
บ่ อื
ระบุบ่ได้
ม อ๋อเมื่อคืนเราก็กินข้าวกับเพิ่นเอาแจ่วมาให้ซุปมะเขือมาให้
อืม
ดีแม่บ้านขอบคุณเพื่อนเออขอบคุณนะมันเนี่ย
แม่นอยู่
อ่าขอบคุณขอบคุณ
หมู่บ้านใจดีเนาะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
หมู่บ้านใจดี
แม่น
บ่บ่ค่อยได้เห็นครั้งนี้นี่พ่อบ่บ่ค่อยค่อยได้เห็นเดะเพิ่นก็ย้านแต่เราบ่ได้กินเอาน้ำมาให้เอาข้าวมาให้
เออแม่นแม่น มีหลายอย่าง
ต่อไฟให้อีกต่างหากนะใจดีมาก แล้วก็มาจอดอยู่คันเดียว
อืม
<laughs> รถอาจารย์นักดนตรี อันนี้ก็พ่อครัวครับ
ตั้งมาจากเมืองนอกประเทศนี่มือสังหารมันธรรมดา
เออนี่ อันนี้พ่อครัวเลยครับเนี่ยพ่อครัวหัวปลาครับต้องบอกหัวปลาเด้เพอมันอยู่ในป่านะ
ปลาอ้อยทั้งปลามัน
ปลาหรอกวะ เรามักปลาเด็กหรือว่ามัน
ชีวิตมันต้องมีสีสันตัวอยู่แต่ในหมอกในเมืองอะไรก็บ่คือเด้
อันนี้จะบอกว่าได้ได้พอดิ VIP ได้นี่ เนี่ย VIP ได้นี่
ของแก่
ขึ้นรถ
สวัสดีครับ FC ครับหนึ่งวีพีครับ
ขึ้นรถ ขึ้นรถนี่ก็ต้องขึ้นกลางทางนะ
อ๋อลงก็ลงกลางทาง
อ่า VIP ได้นี่
ต้องรับถึงหม่องกันเนาะ
แมน
ต้องไปรับก็หม่องมันนะ
แมน VIP เว้าบ่ได้เด้เว้าแน่เนาะเครียดโลด
เกียดรถนั่งงอแล้วงอ
งอกสิบ่
ปลาก็หนึ่งเขาเรียกอะไรปลาก็เรียก
ตามสะดวก
เนาะ
มักแบบใดเจ้าจัดการเลยเออเอาตามเจ้าถนัด
นะครับน้องพอน้องพอได้แล้วครับขึ้นรถครับ
อันเพิ่นบอกว่าพ่ออันว่าอาจารย์เพิ่นว่าใส่เบิดซองเด้อเพิ่นว่า
หืม
ใส่เบิดซอง
ใส่ไรเสียบไร
มันน้อยมันน้อยบุตรตัวนี้
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เดี๋ยวเฮ็ดหยังเนี่ยโอ้ยบ่พอบ่พอเดี๋ยว
กำวานรุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้ รุ่นนี้อันนี้ยศบอยู่กับกำวานรุ่นนี้
ต้น
บ่
ตัวใส่หยังแล้วไปไปเนี่ยอันแก้วเนี่ยใส่หยังเนี่ย
บ่ ผมย้านแต่ว่าเพิ่นจะหลงใส่ตัวนี้นะเกียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างไปไกลเลยเนี่ย
ตัวใส่น้ำปลาไป
เดี๋ยวมัน
ฮะขาดตะจุรสบ่ขาดตะจุรสมันบ่
เอายังพ่อพ่อเล็กปิ้งก็มีเด้
เอาหมูวะ
ขาเจ็บ
ต้มที่นี่เขาต้มข้างในเนาะ
เล็กปิ้งก็มีแต่บ่มีเตา
ตรงไปแน่ที่เจ้ามัน
เออ
เอ้ยเด้เตาพ่อ
ให้ใส่
พ่อพ่อ
หยังหลวงพ่อ
เล็กปิ้งก็ซื้อมาให้แล้ว โอ้ยยังคือจะแซ่บแท้เอาก้อนหมูเลยบ่ครับอาจารย์หื
ชิมแก้วครับ
เป็นจั่งใดครับ รสชาติครับ เอาผงชูรสใส่นิดหน่อยครับ ใส่หน่อยโพดผงชูรสอันบ่นัวอีก อีกอีกเบิดซองนะ
จะไป
<laughs> ข้ากับหัวอกอยู่นี่แหละ
ยาแล้วก็เท่หมดอีหลีเด้
จะไปอยู่อยู่บ่ได้เด้อเพิ่นนี่ติ
อย่าไปอยู่หลวงพ่อแน่นอน
อืม
ฮะ
อย่าไปอยู่หลวงพ่อแน่นอน
โอ้หลวงพ่อบ่บวชบ่สึกจักเทื่อนะ
มาแล้วแล้วแล้วหนีวัดอยู่นี่มาเนี่ยมานำ
อ๋อหนีวัดมาเอาคือบ่กดคิวหาเดี๋ยวเอาพ่อกดคิวบ่
อืม
นี่นี่นะโกนคิวเนี่ยบ่
เอออยู่ไกลเพิ่นบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่น
ดูไหม
เพิ่นเป็นมือสังหารเด้นี่
ถาม ถามมาถามถึงหม่องพอดีเนาะ
งาน
เป็นมือสังหารเด้นี่
สวัสดีครับไปตามกับตรวจถามถึงหม่องพอดี
ห้ามบ่
ตลาดเหรอ
คือว่าเนาะตื่นเช้ามาฆ่าเสือ
อืม
บ่ายมาฆ่าเป็ด
เออ
เออ
ค่ำมาเขาฆ่าของ
เฮ้ยคือได้มุกมาสิใส่วะ
มุกพยาแหลม
มันขาของมันบ่
ถนัดหนักเลยวะ
เออ
หนาวแล้วเขาก็ขอบคุณแล้วเดี๋ยวลงคอเขากับบักหนาวอะ
ว้าวฟังสิบ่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 เลยมันจะมีหินรับมีดเนาะพ่อพ่อหินเจียเลย
อะไร
หินเจียเจียเลย
โอ้บอ
ฮะ
ดีอยู่ดีอยู่นี่ก็ได้เขาอยู่เขาอยู่
เอาปะ เอาปะ
ไปอยู่ไหนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใส่ละหินเจียพอถึงหินเจียขึ้นขึ้นคมอยู่ดอกพ่อฟักได้อยู่ดอกมันคมกว่ามีดเท่านั้นอืม
เอาแล้วก็ปิดเกาแตนไป
เอาพี่น้องก็บ่มีหยังหลายต้องขอบคุณ FC เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาพาไปซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่บ้านใจดีมาก ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้ากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ใบมะกรูดมาใส่นะครับใบมะกรูดตะไคร้เกลือพร้อม
พี่น้อง